น้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องของเดียวกัน เจ็บป่วยไข้หนักเบาเราเจ็บเป็นคลองหัวไหลคอยช่วยแบ่งเบา
สวัสดี
สุขภัย
ขอต้อนรับเข้าสู่อ
บ้านเรา น้ำ
อโรคาตลาดนัดสุขภาพ
โรคาตลาดนัดสุขภา พ อย่าลืมนะครับมองไปข้างหน้านะครับอ่าอะไรที่มันร้ายๆที่ผ่านมาเด็กก็ทิ้งๆมันไปและเราก็จะได้ไม่เครียดนะครับผมอาอาจจะยังไม่คุ้นกันนะครับพี่ชายกับน้องชายทำรายการร่วมกันนะครับหน้าตาเหมือนกันมากเลย
ใช่ครับ
หมอพีไม่อยู่หมอพีไปเรียนหนังสือที่อเมริกานะครับผมก็เลยให้หมอโอ๊ตมาแทนนะครับ
เหมือน ครับ สวัสดีครับผมหมอโอ๊ตนะครับนายแพทย์อภิวัฒน์เจงเจริญครับ
ถนัดด้านไหนเฉพาะทางของคุณหมอฮะ
ผมเฉพาะทางด้านเกี่ยวกับยา
ทางลูกรังหรือว่าทางฮะ
ทางลาดยาง
ทางลาดยาง
ทางเกี่ยวกับยาพี่
ยา
ครับ
ยังไงยา
พวกยาใหม่ๆการวิจัยยาหรือว่ายาอะไรที่เราจะนำเข้ามาแทนยาตัวเดิม
อ๋อ อ้าวแล้วคุณหมอไปตรวจคนไม่ได้เหรอถ้าเกิดใคร
ตรวจได้ผมก็ตรวจอยู่
ตรวจคนเข้าเมืองได้ไหม
ได้พี่
ได้นะคุณหมอนะ
ครับได้
ดีวีผมประปกนี่ดีแล้วหัวจะได้
ปกไว้พี่
หัวจะได้ไม่เถิกซ้อนกันหัวจะไปขึ้นแล้วก็ขึ้นสองดวงนะครับผมวันนี้แขกรับเชิญของเราครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับ
แหมเป็นสาวสวยแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะครับจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอโรคา
ครับ
อ่ะท่านแรกครับ
คุณอิมมาชิตะครับ คุณต่ายชัชดาพรและคุณเอเอพีรวัตรเชิญครับ
เรียนเชิญครับมาเลย
อ้าวแม่หนูคึกเลยค่ะพี่โทแม่เลิศเลิศเลิศเป็นเหมือนนักร้องเกาหลีมากเลยนะ
นี่คุณอิม
ดูเหมือนบอยแบนด์
ค่ะ
น้อยๆลงหน่อยนะ
น้อยๆลงเกิดกับตัวเองลงใช่ไหมคะ
นี่ คุณหมอมาใหม่นะ
คุณหมอมาใหม่เหรอคะ
นี่เพิ่งเป็นพิธีกรครั้งแรกนะ
ดูสิเห็นไหมระดับความสูงหนูเท่ากันเลย
เขาเก่งมากเลย
ได้ข่าวมาสืบทราบว่าคุณหมอเป็นคนเหนือ
คน
ใช่
เหมือนกันเลยเจ้าหนูว่าคนเหนือนะเจ้า
เชียงใหม่
แอกะ
เหนือความคาดหมายเจ้า
ถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของของคนอารมณ์ดี
อืม
ครับ
กับกับความเครียดเนี่ยมันมีวิธียังไงบ้างคุณหมอฮะ
ก็ต้องถามคุณ
เออคุณอิมคุณอิมคุณอิมมี
อิมแหละฮะ
ว่า
วิธี
ว่ามีวิธีการ รักษาความอารมณ์ดีอย่างเงี้ย
ไว้ได้ยังไง
คือตอนแรกหนูเวลามีเรื่องอะไรเคลียร์ให้มันเสร็จภายในวันนั้นแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ได้ไม่คิดไม่ไม่เครียดเพราะส่วนใหญ่หนูไม่มีปัญหาเครียดอะไรมากมายเพราะว่าหนี้ก็ไม่ติดยาก็ไม่เสพคือชีวิตมันไม่มีอะไร
ทำได้ยังไง
โดนโกงอะโดนโกงเมื่อก่อนเดินได้ข่าวโดนโกง
ที่ต้องเครียดมาก โอ้โดนโกงนั่งหัวเราะทั้งน้ำตา ทำไมไม่รู้จะกินปลาจะได้ฉลาดกับเขาบ้างอย่างนี้
ก็ดีนะคือถ้ามีเรื่องปุ๊บเคลียร์ซะให้จบ
จบไปเลย
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องจบให้เป็นใช่ไหมเขาเรียกจบให้เป็น
ไม่ต้อง ต้องจบใช่ต้องจบค่ะ
แล้วก็ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยอย่างสมมติหนูโดนโกงใช่ไหมกฎหมายบ้านเรากฎหมาย
แล้วก็ลุยหน้าต่อไป
ก็ให้กฎหมายเขาจัดการไปแล้วก็รอนั่งดูว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองอะไรอย่างนี้
อ่ะ อ๋อ เออชิวๆไป
ชิลๆสมิล
แล้วตอนกลางคืนจะได้นอนหลับสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไร
ใช่ก็โดน ก็ตลกเที่ยงคืนก็โดนโกงเป็นแสนเนี่ย
มาน้องต่าย
ค่ะ
นะครับผมเรื่องของความเครียดเรื่องของอารมณ์นี่ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกก็คือต้องพยายามควบคุมสติอะค่ะอย่างสมมติว่าตอนไหนที่แบบว่าถ่ายละครแบบบูบู
ฮะ ฮะ
action มากๆเนี่ยมันจะเครียดถึงจะ cut แล้วเนี่ยขับรถกลับบ้านแต่ก็ว่าในในหัวเรายังวิ่งอยู่ฉากติดอยู่ฉากเมื่อกี้ยังอื้ออ้าอื้ออ้าอะไรอย่างนี้อยู่ต้องพยายามควบคุมสตินะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบพอมาเรื่องส่วนตัวเวลาเครียดหรือว่าเจอปัญหาเนี่ยก็จะพยายามแก้แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบแก้ปัญหาไม่ได้จำเป็นต้องหาทางออกนั่นก็คือคิดซะว่า
อืม ก็จะคลายได้ ฮะ อ๋อ
มันเป็นแบบ กรรม
โอ้คิดไปทางนู้นเลย
ใช่คิดว่าเป็นกรรมคือมันหาทางออกไม่ได้ปัญหาเกิดขึ้นเราแก้ไม่ได้ไงแก้ไม่ได้คือไม่ได้ตั้งใจก็คิดว่าเป็นกรรมซะ
เออ ฮะฮะ ฟัง ฟังดูแล้วบางปัญหาแก้ไม่ได้ก็อย่าไปแก้มันก็ปล่อยปล่อยแล้วตัดไปซะ
ใช่ก็คือตัดตัดใช่ตัดคือเรา
เรื่องคือได้พยายามแล้วนะ
ไม่ได้
หมายถึงว่าได้พยายามแล้วนะฮะก็ปล่อยโอ้ยวิธีนี้ก็ดีนะฮะไม่แก้เครียดนะครับมาที่น้องดับเบิลเอครับเอ
ใช่ค่ะ
ครับ
สองตัวเอ วิธีการดูแลอารมณ์ตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับคือผมนะครับก็จะคิดว่าปัญหานี่
อืม
คือเป็นเรื่องสนุกสำหรับผม
ฮะ
คือชอบคือชอบปัญหา
ท้าทาย
ปัญหาเป็นเรื่องสนุก
ใช่ปัญหาไม่มีไว้แก้
ปัญหามีไว้พุ่งชน
โอ้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีซะนะ เออปัญหามีไว้แก้เป็นเรื่องสนุกสำหรับเขา
มีทั้งสามแบบเลยนะพี่ธงนะ
เออ
แบบมีปัญหาก็จัดการไป
เออ
อ่า
แบบที่สองมีปัญหาแล้วแก้ไม่ได้ก็อย่าไปคิดถึงมัน
แก้ไม่ได้ก็อย่าไปแก้มัน เออแล้วก็ทำข้างหน้าต่อไป
กับอันที่สามนี่ มีปัญหาชอบ
ชอบแก้ไปชนไป
ท้าทาย
เข้ามา
เอเวนเจอร์
โอ้
โอ้โหมีทุกแบบ
โหอ้าววันนี้ผมว่าผู้แข่งขันของเรานะครับทั้งสามท่านไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอ้าวประจำที่เลยครับเชิญ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับทั้งสามท่านครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปที่รพสตแหลมบัวนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ะ อ๋อใกล้ๆ
ดูให้ดีนะมีคำถามอยู่ในนั้นด้วย
แล้วคะ
พร้อมแล้วไปเลยครับ
แล้วไปกันเลยครับ
และวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมมาที่รพสตแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันครับว่ากันว่าชาวบ้านที่นี่เขามีสุขภาพดีกันมากแต่ชาวบ้านที่นี่เขามีสุขภาพดีกันได้อย่างไรไปดูกันเลยครับ โอ้โหมีหน้าเลยครับชาวบ้านที่นี่ทำไมถึงสุขภาพดีเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุต่างก็ให้ความสนใจเรื่องของสุขภาพทั้งนั้นเลยครับเพราะรพสตแหลมบัวได้จัดให้มีลานฮูลาฮูปภายใต้สโลแกนกินเป็นเน้นขยับกายเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มาออกกำลังกายกันครับ
การเล่นฮูลาฮูปเนี่ยนะคะหนึ่งคือได้ออกกำลังกายไหมบางคนไม่ได้ออกกำลังกายเลย ก็มาได้ออกตรงนี้ได้เหงื่อออกสุขภาพก็ดีขึ้น สุขภาพจิตดีมีเพื่อนฝูง อย่างน้อยเนี่ยเดือนประมาณเดือนครึ่งเนี่ยสองกิโลแน่ๆเลยค่ะ
รพสตที่นี่ถือว่าเป็นรพสตที่มีอุปกรณ์ในการดูแลผู้ป่วยครบครันเลยแหละครับ
อ๋อป้านะครับวันนี้ความดันดีนะครับร้อยสิบสองนะเจ็ดสิบห้านะครับ เข่าปวดไหมครับไม่ปวดไม่ปวดนะแต่ปวดตรงที่ขานี่นะครับนะอืม อ่าป้าครับอันนี้ผมก็ตรวจให้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมก็จะส่งไปให้น้องอีกคนหนึ่งดูแลนะครับนะ วิไลเอ้ยวิไล วิไลเอ้ยลืมถ่ายตัวเขียวนะอ่ะป้าเดี๋ยวเชิญข้างหลังเลยนะครับ
คุณป้าค่ะเชิญทางนี้นะคะ
เอาเลยสิครับคุณผู้ชมรพสตที่นี่เขาใช้ถั่วเขียวมาทำอะไรกันเลยครับ
คนในพื้นที่ชาวบ้านไปมาหาสู่ไปดูให้คุณหมอช่วยดูแลก็กันเองนะ
ค่ะสมัยก่อนไงพอจะไปแบบนี้เรากลัวไงพอจะไปหาคุณหมอหรือเด็กเออเก่งอย่างนี้ดูแบบโอ้โหเป็นยังไงหุ่นดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
สบายเลยเมื่อครู่เห็นแล้วฮะมีถั่วเขียวเอาไปทำอะไร
ค่ะ
นี่เป็นที่มาของคำถามเชิญครับคุณหมอครับ
โอ้ยคุณหมอเอาง่ายๆนะคะ
ข้อนี้ง่ายมากจากที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นะครับที่รพสตแหลมบัวเนี่ยเขาใช้ถั่วเขียวในการรักษาผู้ป่วยด้วย
ตามจริงต้องต้มน้ำตาลนะถั่วเขียวเนี่ยนะคุณหมอ
แต่อันนี้เขายังไม่ได้ต้ม
ค่ะได้ข่าวว่า
แต่ไอ้เจ้าถั่วเขียวตรงนี้เขาจะนำมาใช้อย่างไรอันนี้ก็เป็นที่มาของคำถามข้อนี้นะครับ
ครับ
คำถามถามว่าที่รพสตแหลมบัวเขานำถั่วเขียวมาใช้รักษาผู้ป่วยอย่างไร
ข้อที่หนึ่ง
ต้มเป็นยาสูตรเฉพาะของอำเภอนครชัยศรีเลย
ต้มเป็นยาสูตรเฉพาะของอำเภอนครชัยศรีข้อที่สอง
ข้อที่สองเนี่ยนำมาทำเป็นอุปกรณ์นวดมือ
เอ๊ะทำยังไงนะครับข้อที่สามครับ
ข้อที่สามเนี่ยคั่วให้ร้อนแล้วนำมาประคบตามร่างกายบริเวณต่าง
ๆออกจากร่างคนป่วยเดี๋ยวนี้
เอาอีกก็ได้นะจริงแล้วอ่ะ
อ้าวถั่วเขียวที่เห็นนะครับนำมาใช้รักษาผู้ป่วยอย่างไรนะครับเอาละครับถ้าตอบถูกนะฮะข้อนี้นะฮะรับไปเลยครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า แปดพัน บาทครับ
ข้อหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะคะเท่าไหร่คะ
เครื่องดูดฝุ่นมูลค่า แปดพัน บาท
ว้าวสมองมันเยอะแยะมากมายของเราเลยนะเนี่ยข้อแรกอิมว่าไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าไปซื้อกินตามตลาดก็ได้เนาะ
ต้มยาต้มเป็นยา
basic basic ไป
แต่อย่าลืมมันมีคำว่าสูตรเฉพาะของ
สูตรเฉพาะไงไม่ใช่หาที่ไหนก็ได้
แล้วล่ะแต่อิมว่าข้อสองข้อสามเนี่ยมันน่าสน
เคยได้เคยเห็นเออเขาเอาเอาถั่วหรือเอาเมล็ดอะไรสักอย่างเอาไปใส่ไว้ในหมอนหรืออะไรอย่างเงี้ย เราใส่ไว้ในหมอนแบบรักษาโรคแล้วก็เหมือนกับมีประคบด้วยแต่แต่ไม่แต่เคยเดินผ่านตามห้างอย่างเงี้ยค่ะ
หมอนเมล็ดสักอย่างเนี่ย
ซึ่งไอ้ประคบก็เคยเห็นเหมือนกันว่าอยู่ในว่าอยู่ในถุงประคบ
เอเออย่าแย่งเพื่อนพูดสิ
ไม่คือผมมันมีคำตอบอยู่ในหัวอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ฉันเนี่ยที่เขาคิดไว้แล้ว
เป็นคนขอคนสุดท้ายเลย
ผมขอเองอะ
ก่อนพี่
เอาไงแต่ที่นวดก็น่าสนนะ
มันก็น่าสนเย็บใส่ถุงแล้วก็อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ ถุง ม้วนม้วนม้วนเนี่ย
เพื่อบริหารนิ้วเหรอใช่ไหมคะคนที่แบบว่าเป็นมาเป็นโรคแบบ
ไม่ถือปิงปอง
นิ้วติดนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยโนไม่ได้มันต้องยบยวบอ่ะเคยเห็นเขาแบบให้ให้เป็นก้อนนิ่มๆ
ต้องตอบนะครับ
ข้อสองแล้วกันเราไหม
เดี๋ยวก่อนสิ
ต้องตอบนะครับถั่วเขียวที่เห็นนำมาใช้รักษาผู้ป่วยอย่างไรคำตอบครับ
ทางชาวบ้านข้อสองค่ะ
ตอบว่า
นวดมือ
เป็นคำตอบที่
ข้ออะไรเนี่ย
เป็นคำตอบครับ ถูกครับ ใจไม่ดีเลยนำมาประคบเนี่ยนำมาประคบเนี่ยโอ้ใจไม่ดีเลย
ก็เห็นอมความร้อนก็จริงนะ
มันอมเหรอมันอม
อมเราไปต้มมาอมดูดิร้อนนะ
ต้มให้มันร้อนแล้วอมความร้อนเข้าไป
แต่เคยเห็นจริงมันมีบูธออกขาย
รับไปเลยครับแม่พอถูกอะไรมันก็มามาหมดเลย
เลย
มูลค่า แปดพัน บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูคำเฉลยก่อนนะเรากลับไปที่รพสตบ้านแหลมบัวนครปฐมเชิญครับ
สำหรับถั่วเขียวเมื่อกี้นะครับเราใช้สำหรับในการรักษาผู้ป่วยเบาหวานนะครับโรคความดันโลหิตสูงผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและก็ผู้สูงวัยนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของข้อยึดนะครับเอ็นยึดหรือหรือชาปลายมือปลายเท้านะครับ ถั่วเขียวที่เราใช้นะเพราะว่าหนึ่งชาวบ้านปลูกเองหาง่ายสะดวกและราคาถูกครับนะฮะซึ่งถั่วเขียวนะครับวิธีการง่ายๆเลยครับคุณมีแค่ยางรัดนะครับถุงเท้าแล้วก็ถั่วเขียวประมาณหนึ่งกำมือนะครับเอามากรอบใส่ในถุงเท้าแล้วก็มัดนะครับให้เป็นลูกกลมๆนะครับเอาแค่หลวมแล้วก็พอกับกำมือนะครับแค่นี้ก็ใช้ในกับการนวดได้แล้วครับถ้าเป็นลูกเล็กสำหรับมือเดียวนะครับก็ทำไปแค่ข้อมือนะครับแล้วคุณก็บีบไปเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับนะนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับทั้งสามเวลานะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิด คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือข้อเริ่มยึดมากๆเนี่ยก็ทำได้นานถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ
คนที่ใช้มือทำคอมพิวเตอร์เขาไปซื้อลูกบอลที่สลับ
ใช่
ใช่นุ่มๆ
แพงมากนะเนี่ย
แพงมากอันนี้ดีกว่า
นี่ฮะเอา
ถุงเท้า
นี่เลย
ห่อถั่วเขียว
ไส้ถั่วเขียว
เท้าต้องซักสักนิดนึงนะ นะถุงเท้าต้องซักสักหน่อยนึง
ไม่งั้นไม่ไหวนะ
ลองดูฮะ มันจะช่วยอะไรบ้างคุณหมอครับ
มันจะช่วยป้องกันข้อติด นะฮะอย่างแรกเลยอย่างที่สองมันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ลดการอักเสบอะไรเงี้ยข้อเราก็จะสภาพดี
แต่หนูชอบแบบภูมิปัญญาเขาเนาะคือไม่ต้องซื้อของสิ้นเปลืองใกล้บ้านเราอย่างนี้เลยไงค่ะ
สนุกมือดีด้วยนะฮะ
นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ลองลองไปทำดูนะฮะหรืออะไรก็ได้ที่มันใกล้เคียงแบบนี้นะฮะก็ลองบีบดูทำให้เราได้ เรียกว่าออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายได้โอ้ดีจังเลย
ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
กินเหล้าเท่ากับกินแรงเลิกเหล้าเข้าพรรษานี้